ซูบิชิ มิราจครับกับแคมเปญตอนนี้นะครับ สวัสดีครับเซลล์อ่านครับวันนี้ก็จะพามาชมรถอีโก้คาร์หนึ่งรุ่นครับเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับกับรุ่นนี้ครับ มิตซูบิชิ มิราจครับกับแคมเปญตอนนี้นะครับฟรีดาวน์ฟรีแม็กแล้วก็ฟรีชุดแต่งครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับการดีไซน์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่มีให้จากโรงงานครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ชมกันเลย ครับเริ่มต้นจากกระชังหน้าของมิตซูบิชิ มิราจของเรานะครับมาดูที่โลโก้ของเราเลยครับโลโก้ของเรานะครับเป็นแบบชุบโครเมียมครับดีไซน์สวยงามนะครับ นะครับกระชังหน้านะครับชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดด้วยดำเงานะครับทำให้ดูโดดเด่นนะครับดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเลยครับกระชังหน้าตัวนี้นะครับมีความกว้างขึ้นนะครับทำให้สามารถ ระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้ดีมากเลยครับ นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับแล้วมาพร้อมกับด้านล่างครับออกแบบดีไซน์นะครับดูเหมือนสเกิร์ตเลยครับดูโฉบเฉี่ยวเลยนะครับมาดูไฟครับ ไฟหน้าของเรากันนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโดรเจนนะครับหลอดฮาโดรเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีชุดที่ใส่ไฟตัดหมอกของเราได้ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เรามาดู ล้อของเรานะครับล้อตัวนี้เป็นขอบสิบห้านะครับนะครับเป็นระบบดิสเบรกนะครับเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกและมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับล้อตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถกับเรานะครับเราแถมฟรีชุดแม็กนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะชอบลายไหนนะครับทรงแบบไหนเรามีบริการจัดให้ลูกค้าเลือกชมได้เลยนะครับ เรามาดูภายในของรถกันเลยนะครับด้านภายในของรถนะครับดีไซน์สวยงามนะครับใช้งานง่ายนะครับมาพร้อมกับจอนะครับตรงกลางนะครับเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับระบบสัมผัสนะครับเชื่อมต่อกับ Android แล้วก็ iPhone ได้นะครับสามารถใช้ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อแบบบลูทูธได้ครับสามารถรับสายโทรออกได้ครับเรามาดูดีไซน์ด้านหลังของเรากันครับ ไฟท้ายครับเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับติดไฟดวงที่สามให้เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับไฟทับทิมมาให้เลยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ เรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับท้ายรถกันพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะครับและยังไม่พอนะครับสามารถพับเบาะนะครับแบบนี้เลยดึงแล้วก็ผลักลงไปครับ ดึงแล้วก็ผลักลงไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของท้ายรถได้มากยิ่งขึ้นอีกครับ ครับเรามาดูที่นั่งของฝั่งคนขับกันนะครับอ่า นะครับเริ่มต้นจากพวงมาลัยเรากันก่อนเลยครับพวงมาลัยตัวนี้ครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับโทรออกรับสายได้เลยนะครับพร้อมกับ ที่วางแขนของคนขับครับ ทำให้ลูกค้าไม่เมื่อยล้าในการขับขี่ครับ ครับเครื่องยนต์เราเป็นเครื่องยนต์ไมเวกนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับเรียกว่าประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจใน Mitsubishi Mirage นะครับกับแคมเปญนี้ครับฟรีดาวน์ฟรีแม็กแล้วก็ฟรีชุดแต่งครับสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม หก เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ครับเซลล์อันนะครับยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณครับ